สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู การแข่งขันจักรยานเสือภูเขาทางเรียบ ไทยแลนด์โอเพ่นชิงแชมป์ประเทศไทย ประจำปี 2567 สนามที่ 2 ชิงถ้วยพระราชทาน วันที่ 20 กรกฎาคม 2567 ที่น้ำตกคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ครับ วันนี้แข่งรวมกันทั้งหมด 4 รุ่น รุ่น 10 ปีชาย รุ่น 11-12 ปีชาย รุ่น 12 ปีหญิง รุ่น 13-14 ปีหญิง แข่งกันทั้งหมด 13 กิโลเมตร ออกสตาร์ทที่ด่านเก็บเงินน้ำตกคลองลาน พอออกสตาร์ทเป็นทางลงเนิน เกิดอุบัติเหตุรถชนกันหลายคัน มีรถพังจนไม่สามารถไปต่อได้ จน DNF ไป1คัน ขออนุญาตผู้ปกครองเอ่ยชื่อนักกีฬาครับ วันนี้น้องๆ พี่ๆ และเพื่อนๆ เก่งกันมากเลยครับ วันนี้รุ่น 11-12 ปีชาย มีทั้งหมด 11 คนครับ ทาง 3 กิโลแรกจะเป็นทางขึ้นเนินและลงเนินครับ ช่วงเนิน 1 กิโลเมตรแรกก็เริ่มเกาะกันเป็นกลุ่ม ออกตัวไปได้แค่ 1 กิโลก็เริ่มมันแล้วครับ ตินขึ้นเนินมาเป็นคนแรก ตินหนีออกไปก่อน พงศิริหนีออกไปเป็นคนที่สอง กลุ่มมีการเกี่ยงกันตาม พงศิริเลยหนีไปได้ ช่วง 2 กิโลด้านหลังเริ่มขยับขึ้นมา ความเร็วกลุ่มเริ่มสูงขึ้น เควิน ไตตัน ธันวา อาร์ตี้ เริ่มขยับขึ้นมาหน้า ด้านหน้าตั้งกลุ่มเพื่อจะหนี ผมเลยเข้าไปเชื่อมกลุ่ม กลุ่มหน้ามอบตัวไม่ไปต่อ ไตตันเปิดเกมหนีอีกครั้ง รอบนี้กลุ่มเกี่ยงกัน ทำให้ไตตันหนีไปได้เป็นคนที่3 ตอนนี้ด้านหน้าหนีไปแล้ว3คน เลี้ยวซ้ายที่แยกคลองลาน เห็นกลุ่มหน้าอยู่ไกลๆ ผมลากกลุ่มขึ้นไปหากลุ่มหน้า ไกลมากช่วงนี้เป็นช่วงขึ้นเนิน ถึงจุดให้น้ำ มีทีมจักรยานชากังลาว กำแพงเพชรมาให้น้ำ ลงเนินจากจุดให้น้ำ ผมเห็นเพื่อนอยู่ไกลๆระยะประมาณ200เมตร ตอนถึงทางแยกเพื่อนติดรถ จึงทำให้เพื่อนเสียเวลา กลุ่มเลยตามทันเพื่อน พอผ่านโค้ง ออโต้ขึ้นไปเชื่อมกลุ่ม ตอนนี้กลุ่มกลับมารวมกันอีกครั้ง เข้าสู่3กิโลเมตรสุดท้าย พงศิริหนีออกไปอีกครั้ง ตินและไตตันเร่งตามพงศิริ เพื่อไม่ให้หนี พี่ฟิวพากลุ่มพี่ผู้หญิง รุ่น 13-14 ปีขึ้นมา
พี่ผู้หญิงขึ้นมาอยู่ด้านหน้า ความเร็วกลุ่มก็ลดลง พอได้พักหายใจบ้างครับ พักได้ไม่นานพงศิริก็ย่องขึ้นไป เปิดเกมหนีต่อครับ
ช่วงลงเนิน ตินกับพงศิริหนีออกไปอีกครั้ง
เข้าสู่ช่วง2กิโลเมตรสุดท้าย เป็นช่วงลงเนิน ผมพากลุ่มไปหา ตินและพงศิริ
ช่วงขึ้นเนิน ตินโดนกลุ่มรวบ แต่พงศิริยังหนีไปได้
ตินหนีอีกครั้ง ออโต้ไม่ปล่อยให้หนี ผมตามเข้าไปรวมกลุ่ม พอผมตามเข้าไปรวมกลุ่ม ก็เห็นพงษ์ศิริอยู่ไม่ไกล ผมลากกลุ่มเข้าไปหาพงษ์ศิริ
เข้าสู่1 กิโลเมตรสุดท้าย พงษ์ศิริโดนกลุ่มรวบ ช่วงนี้เป็นเนินสุดท้ายก่อนจะเข้าเส้นชัย
อะตอมและตินขึ้นมา พอขึ้นเนินพงษ์ศิริก็โดนกลุ่มแซง
ช่วงเนินสุดท้ายอะตอมขึ้นมาเป็นคนแรก ตินจี้ตามหลัง
พอถึงยอดเนิน ผมตามหลังอะตอมลงเนินมา
ช่วง600 เมตรผมขึ้นมาด้านหน้า มีออโต้และอะตอมอยู่ด้านหลังผม พอถึงระยะ100 เมตรแล้วผมหมดแรง ออโต้และอะตอมแซงผม วันนี้ผมทำเต็มที่แล้วครับ ได้อันดับ3ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ ขอบคุณทีมเจมบุรีและผู้สนับสนุนทีมเจมบุรี ขอบคุณโค้ชเกมและสปินไบค์ด้วยครับ เจอกันสนามหน้าที่จังหวัดชัยนาทครับ